รถ Honda CRV เข้าซ่อมด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ลองปล่อยน้ำยาเก่าทิ้งนะครับ แล้วก็ เติมน้ำมันคอมแวกอากาศเติมน้ำยาแอร์ล้างแผงคอนเดนเซอร์ให้ ระบบกลับมาสร้างความเย็นได้ที่ แปด องศานะครับ แอร์ตัดต่อเป็นปกติ เช็คค่าการทำงานหลัง ถ่ายน้ำยาเก่าทิ้งนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันคอมเพิ่ม แว็กอากาศเติมน้ำยาแอร์ให้ใหม่ ก็จัดการล้างแผงด้านหน้านะครับ ลองเร่งเครื่องดูนะครับ ความเย็นตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดศูนย์ เออ แปด ขอโทษ แปดจุดแปด องศาครับ แอร์ตัดต่อนะครับ พอครับ ตอนนี้เดินเบานะครับ ความร้อนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลงมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ขึ้นลงขึ้นลงนะฮะ ก็ ล้างแผงด้านหน้าให้นะครับ รถ Honda แจ้งซ่อมอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบเก้า ในรถตอนนี้เย็นได้ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวจะลองเติมน้ำยาเทสดูนะฮะ ว่าความร้อนระบบแอร์จะสูงไหมนะฮะแล้วความเย็นจะลงไหม รถใช้งานมาแล้ว ห้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับ อุณหภูมิรายงานไว้ที่ สามสิบห้า องศา พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว ลองเติมน้ำยาดูนะครับอ้าวความร้อนขึ้นละปื๊ดปื๊ดปื๊ดละ จากยี่สิบเจ็ดอ่ะลองเติมน้ำยาสักขีดดูละอ่ะชั่งดูหนึ่งขีด อืม อ่า speed สองทำงานแล้วครับ ยี่สิบเจ็ดลงมายี่สิบห้านะครับ ยี่สิบสาม ลงมายี่สิบนะครับยี่สิบองศา